บทเรียนนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับภาษา Swift โอเค มาเปิด Xcode นึกว่าเราได้ดาวน์โหลดกันมาแล้วนะปึ๊บ มาที่ get start with a playground โอเค ตั้งชื่อว่า constant variable โอเค แพลตฟอร์มเป็น iOS กด next ไป next ไป create ปึ๊บ หน้าหน้าต่างแรกเนี่ยของ Playground เนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะนี้ คือ import U I kit มา แล้วก็เริ่มต้นด้วย var ประกาศตัวแปร var keyword ว่าชื่อ name เป็น str ชื่อเป็น str ในนี้เป็น string อยู่ใต้ฟันหนูสองอัน เป็น string ออกมา คือเราไม่ได้กำหนดชนิด แต่ทาง Swift เอ่อ Xcode เนี่ย ก็พอคาดคะเนได้ว่าตัวนี้ถ้ามีฟันหนูเนี่ย คงจะหมายถึง string ก็จะพิมพ์ออกมาเป็นค่า string ให้เรา โอเค เราจะมาเริ่มต้นการประกาศตัวแปร ตัวแปรจะมีอยู่สองแบบ คือ หนึ่ง ก็คือประกาศตัว key ขึ้นมา key ของมันก็คือคำว่า let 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 boy เท่ากับ โอเค กดเครื่องหมายแท็บเข้าไปทีหนึ่งก็จะออกจากฟันหนูให้ง่ายเลย ปุ๊บ ก็จะได้มา ตอนนี้มาประกาศตัวแปรอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า var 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 ฟันหนู กดเครื่องหมายแท็บปุ๊บ ก็จะออกจากตัวฟันหนูตัวหลัง จะมี auto complete ให้เรา มันจะมีตัวแปรอยู่สองตัวหลักๆ ที่เราจะกำหนดกันในขั้นพื้นฐานก็คือตัว let let คือตัวแปรที่เปลี่ยนแปลงค่าได้ว่า let คือตัวแปรที่เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงค่าไม่ได้ var คือตัวแปรที่เปลี่ยนแปลงค่าได้ โอเค ทำไมถึงเปลี่ยนแปลงค่าไม่ได้เราลองดูกัน ตอนนี้เราได้ชื่อตัวแปรมาแล้ว boy เรากำหนดใหม่ว่าให้มันเท่ากับ boy กดเครื่องหมายแท็บ ขึ้น error ขึ้นมา โอเค คราวนี้เรามาดูนี่ girl เราได้ตัวแปร girl มาแล้ว เมื่อกี้หลังจากที่เราประกาศเห็นไหม เราประกาศ ชื่อตัวแปรชื่อ ชื่อตัวแปรเนี่ยจะใช้เป็นชื่ออะไรก็ได้ เท่ากับฟันหนู girl กดแท็บเครื่องหมายแท็บซ้ายมือ ปุ่มแท็บ โอเค ตัวนี้จะไม่ปรากฏ error Command C ก็จะขึ้นค่ามาว่า girl จาก girl ตัวนี้เราจะเปลี่ยนเป็น boy ก็จะได้เป็น boy ก็คือตัวแปรที่ถูกประกาศโดยตัว var เนี่ย ชื่อเนี้ยเอามาใช้แล้ว ของเดิมเนี่ยเราตั้งชื่อไว้ว่า girl ซึ่งเป็น string ก็คือมีฟันหนู ตอนนี้ girl ตัวนี้เราจะหยิบมาใช้ นี่คือหลักการของภาษา Swift คือเมื่อประกาศแล้วเราสามารถหยิบมาใช้ได้ ตอนนี้เราหยิบมาใช้ทำอะไร เราหยิบมาบอกว่าต้องการเปลี่ยนค่ามันเนี่ย ตัวเนี้ยตัวแปร girl เนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้ มันก็เปลี่ยนให้เรา แต่ แต่นี่ตัว let มันเปลี่ยนแปลงค่าไม่ได้ ฉะนั้นมันจึงฟ้อง error ขึ้นมาว่า cannot assign ไม่สามารถกำหนดให้ boy เนี่ย เพราะว่า boy เนี่ยคือ let let ก็คือ constant constant คือค่าคงที่เปลี่ยนแปลงค่าไม่ได้นะ ถ้าต้องการเปลี่ยน Xcode ก็อัจฉริยะพอที่จะหาข้อผิดพลาดของเราได้ แล้วก็เปลี่ยนแปลงค่าให้เรา ซึ่งมันยังทำได้ไม่ไม่ดีมากนะ ทำได้ในระดับพื้นฐาน โอเค ตอนนี้เป็น var ค่าตัวนี้ก็จะไม่ error แล้ว เพราะว่าเปลี่ยนแปลงค่าได้ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น let เหมือนเดิม แล้วเราก็ไม่เอานี่ โอเค กลับมาต่อปึ๊บ เราประกาศตัว let เนี่ย ใหม่ อีกตัวหนึ่ง boy เหมือนเดิม เติม s เข้าไป เท่ากับ อ่ะกฤตบวรเหมือนเดิมปึ๊บ ใช้ได้ ค่าออกไม่มี error boy ตัวนี้เป็นชื่อ boy ตัวนี้เป็นชื่อที่จะกำหนดเป็นชื่ออะไรก็ได้ แต่ถูก let เป็นตัวคุมไว้ว่า ตัวแปรตัวนี้เนี่ย เปลี่ยนแปลงค่าไม่ได้ girl ตัวนี้เป็นชื่อถูกกำหนดโดย key ว่า var girl ตัวนี้สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้ วันนี้บรรทัดนี้ girl ได้เปลี่ยนชื่อเป็น boy แล้ว โอเค เราจะมาดูตัวนี้กัน if statement if boy เท่ากับ boy จะเกิด error ขึ้น ใน if statement เนี่ย เขาบอกว่าไม่สามารถที่กำหนดค่า of boy is let constant มันเป็นค่า constant นะ แต่จริงๆแล้วเราทำได้ ให้เราเพิ่มเครื่องหมายเท่ากับเข้าไปตัวนึง ใน if statement จะต้องเป็นเครื่องหมายเท่ากับและเท่ากับ ถ้าเกิดว่า boy เนี่ยมันเท่ากับ boy เนี่ย มันเท่ากันนี่ถูกไหมเพราะมันชื่อกฤตบวรเหมือนกัน ให้ปริ้นออกมา อันนี้จะเป็นฟังก์ชันกดแท็บเข้าไป โอเค มันจะมี auto complete เยอะมาก เราพิมพ์ พี อาร์ เห็นไหม พี อาร์ แล้วเราก็เลือกเอาว่าเราจะอะไร แต่อันนี้เอาง่ายๆก็ปริ้นว่าอะไร this uh, this is a two กดหมายหมายแท็บออกมา โอเค มันพิมพ์ true มา คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าไม่ใช่อ่ะบอยกิจบวรตัวเนี้ย ตัวแรกเนี่ย เราเติม s เข้าไปเนี่ย มันจะเป็นไม่มีค่าออกมา เราใส่ตัวนี้เข้าไป else ถ้า print ถ้าเป็นจริงเนี่ย กดเครื่องหมายแท็บเข้าไป ถ้าเป็นจริงเนี่ย ถ้า statement ตัวนี้เป็นจริงเนี่ย เงื่อนไขตัวนี้ถ้าเป็นจริงเนี่ย ให้ปริ้นค่า this is a true ออกมา แต่ตัวนี้มันเป็น false อ่ะ คราวนี้เป็นจริงแล้ว ก็จะพิมพ์ this is a true ออกมา โอเค ไม่เป็นไร this is กดแท็บ แท็บอีกทีอ่ะไม่เป็นไร เรียบร้อย ตอนนี้บอยตัวนี้เท่ากับตัวนี้แหละ ค่าของ statement ในนี้เป็นจริงแล้ว เป็นจริงก็จะพิมพ์ this is true ออกมา slash n ก็คือการพิมพ์ออกมา โอเค แต่ถ้าเราเติมตัวนี้ให้เป็นตัว s เข้าไปปุ๊บ เป็น false แล้ว this is false แล้ว ก็คือค่าของตัวนี้มันเท่ากันหรือเปล่า ถ้าเท่า เนี่ยตัวแปรตัวนี้กับตัวแปรตัวนี้เท่ากันหรือเปล่า ถ้าเท่าให้มาทำคำสั่งนี้ แต่ถ้าไม่เท่า ถ้า else แปลว่าไม่ แต่ถ้าไม่ ให้มาทำคำสั่งนี้ มันก็เลยพิมพ์ออกมาว่า this is for อ่ะคำนี้เราลบตัว s มันก็จะเป็น this is true โอเค เดี๋ยวขอเปิด โอเค เปิดเข้ามาปุ๊บ ตอนนี้เนี่ยให้สังเกตว่าผมมี มี มีอยู่สองอัน เพกาว กดเครื่องหมาย comma อ่า command แล้วก็ตัวหนอนซ้ายมือด้านบน command ตัวหนอน อันนี้จะชื่อ constant and variable ซึ่งตัวนี้ผมจะใช้เป็นต้นแบบในการสอนตัวนี้ command ตัวหนอน อันนี้คือเมื่อสักครู่ที่เรากำลังทำค้างกันอยู่ โอเค อันนี้คือคร่าวๆ ดูไปก่อนแล้วถึงเวลาเดี๋ยวพอเข้าไปเจอในโค้ดตอนที่เราสร้างโปรเจกต์กันจริงๆเนี่ย เราจะอ๋อ เข้าใจหลักการมันละ โอเค command ตัวหนอน อ่า เราพูดถึง constant and variable โอเค ก๊อปมาเลย command C command C command ตัวหนอน มา command V ที่นี่ โอเค เขาบอกว่าประกาศเป็น let ขึ้นมาเนี่ย maximum number ก็คือจำนวน of เห็นไหมสังเกตมันจะเป็นตัวใหญ่แต่ละตัวที่ต่อหลังจาก แต่ตัวแรก จะเป็นตัวเล็กนี่คือหลักการตั้งชื่อตัวแปร of of เป็นตัวใหญ่ log attempt a ตัวใหญ่ เท่ากับสิบ อ่า นี่ตัวแปร var current ตัว log นี่ตัวใหญ่ attempt ตัวใหญ่ เท่ากับศูนย์โอเค นี่คือการประกาศตัว ถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ย Xcode จะมองว่าค่าตัวนี้เนี่ย มันคือ int โอเค มีชนิดเป็น int อ่ากดหมายแท็บเข้าไป ก็จะเขียนให้เราครบ int เราจะประกาศเต็มๆ ก็คือจะประกาศแบบนี้ เท่ากับสิบ มีค่าเท่ากับสิบ ตัวแปรที่เปลี่ยนแปลงค่า let คือเปลี่ยนแปลงค่าไม่ได้ ตัวแปร var ที่ตัวแปร current login attempt เนี่ย var เปลี่ยนแปลงค่าได้มีค่าเท่ากับศูนย์ตอนนี้เรามาลองดูใหม่ current เห็นไหมกดเครื่องหมายแท็บไปเลย เท่ากับ อ่า ตอนนี้มันเหมือนกับว่ากำลังอยู่ในโหมดของ int เพราะเป็นเลขศูนย์ถูกไหมฮะ int อ่า ตอนนี้ Xcode มองว่ามันเป็นเลขศูนย์ ถ้าผมใส่เข้าไปฟันหนูเข้าไป ตึ๊ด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  โอเค จะขึ้น error ขึ้นมา เพราะ อ่ะ คลิกเข้าไปดู cannot assign value ค่าของชนิดเนี่ยเป็น string ห้ามประกาศเป็น string เนี่ย ตัวนี้เป็น string เนี่ย to type int เห็นไหม Xcode จะรู้เลยว่าไอ้ current ตัวเนี้ยมันมาเป็นศูนย์ มันน่าจะเป็น int int โอเค แต่ถ้าเราทำอย่างนี้ colon string กดหมายแท็บ เป็นศูนย์อย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ ลองเป็นศูนย์นี้ได้ไหม ไม่ได้ string ต้องศูนย์เครื่องหมายแท็บ โอเค ก็จะไม่มี error เราประกาศเป็น string หลัง หลังชื่อตัวแปรก็จะมีเครื่องหมาย colon ตอนนี้ก็จะไม่ error แล้วโอเค ตัวนี้เป็นตัวแปรที่เปลี่ยนแปลงค่าได้ ถ้าว่าตัว current ชื่อเนี่ย ชื่อ current login attempt เนี่ย อ่า ของเดิมเป็นศูนย์ แต่ณปัจจุบันเนี่ย มันเป็นดีๆแล้วนะ อ่า เรามาลองดู print ใช้คำสั่ง print current login attempt กดเครื่องหมายแท็บอย่างเดียว โอเค ออกมา ก็จะปริ้นออกมาเป็น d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  ไม่ได้ปริ้นออกมาเป็นศูนย์ โอเค เอาใหม่ เราปริ้นใหม่ print current tab กดแท็บอย่างเดียว ตัวนี้จะพิมพ์ค่ามาเป็นศูนย์ แต่พอมาบรรทัดนี้ มันถูก assign ก็คือถูกกำหนดใหม่ให้เป็น string ที่ชื่อว่า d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  โอเค เดี๋ยวไปดูโพยต่อ การประกาศตัวแปรเนี่ย หลายๆตัวในบรรทัดเดียวโดยใช้นี่ปึ๊บเข้ามา ประมาณตัวหนอนกลับมาที่ของเราปึ๊บประมาณ v ประกาศตัวแปร x เท่ากับหนึ่งอ่าปกติเราก็จะประกาศนี้ แต่ตัวแปร x เราก็จะใส่เอาแบบเต็มๆ int กดหมายแท็บแต่ Xcode ฉลาดพอไม่จำเป็น ก็คือตัวนี้ Xcode คิดคิดอยู่แล้วว่ามันน่าจะเป็น int เราวาง อันนี้เราประกาศตัวแปร y ต่อ ประกาศตัวตัวแปร z ต่อ หรือ หรือเราจะประกาศ y อย่างนี้ก็ได้ y เท่ากับ สอง y z เท่ากับ สาม แต่เราสามารถที่จะประกาศ แต่เราสามารถที่ประกาศให้เป็นบรรทัดเดียวได้ อันนี้ก็คือไม่มีอะไรดูไปคร่าวๆ อย่างนี้ โอเค จะไม่ปริ้นค่าอะไรมา เพราะว่ามันเยอะ ตัวเพกาวมันยังไม่เจ๋าจริง กด command ของผมกด command นะ เพื่อกลับไปดูโพยของผม โอเค มี string เนี่ย type annotation เนี่ย มันชนิดของของของตัวแปรเนี่ย มันจะมีอะไรบ้าง ก็จะมี string นะ มี bool bool แปลว่า yes no int เป็นตัวเลข float เป็นจุดทศนิยม นี่ก็จุดทศนิยม ซึ่งใน Xcode โดยมากจะไม่ค่อยกล่าวถึงตัว float เราจะคุยกันแค่ตัวหลักๆคือ double int bool string string ก็คือตัวหนังสือ bool ก็คือโดยมากจะถูกใช้ใน if if statement หรือว่า do statement while statement อ่าแล้วก็ for statement ฟังไปก่อนไม่เป็นไรอ่าโอเค นี่คือชนิดของมันก็คือคร่าวๆก็จะมีทั้งหมด ห้า แต่ตัว float เราจะไม่ค่อยได้ใช้ เรากลับมาที่ว่า อันนี้ อันนี้คือการประกาศแบบเต็ม โอเค กลับมา ที่เมื่อกี้ได้คุยกันไปว่าประกาศแบบเต็ม บอกประกาศตัวตัวแปรว่าคือเปลี่ยนแปลงค่าได้นะ ชื่อ welcome message เนี่ย ประกาศให้มันเป็นอะไรชนิดคือเป็น string เราจะต่อท้ายมันไหม ต่อท้ายก็ได้เท่ากับเลย เราให้ค่ากับมันกำหนดค่าให้มันว่า a กดหมายแท็บเพื่อเป็นการออกจากฟันหนู ตอนนี้ตัวชื่อตัวแปรเนี้ยเปลี่ยนแปลงค่าได้เนี่ยเป็น var เนี่ยชื่อตัวแปรเนี้ยมีชนิดเป็น string ชื่อตัวแปรนี้เปลี่ยนแปลงค่าได้ มีค่าเท่ากับ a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  หรืออันนี้ในเมื่อเปลี่ยนแปลงค่าได้แล้ว มันมีค่า a เราก็ assign มันใหม่ว่าให้มันเท่ากับ hello world ค่าของมันตอนนี้วาง welcome message เนี่ย ก็จะเป็น hello world โอเค ปิ้นออกมา ปิ้นกดแท็บเข้าไป welcome welcome message โอเค กดเครื่องหมายแท็บอย่างเดียว โอเค จนออกขึ้นมา ก็คือค่าของ welcome message ตัวแปรเนี่ย เนี่ย ถูกเปลี่ยนจาก A เนี่ย เป็นนี่แล้ว อ่า โอเค เรากลับมาดูต่อ การประกาศตัวแปรหลาย ๆ ตัวในบรรทัดเดียวกัน ก็คือเราสามารถประกาศตัวแปรว่า let ทีเดียวเลย ไม่ต้องไม่ต้องใช้ var หลาย ๆ ตัว แต่อันนี้ประกาศและยังแถมบอกชนิดด้วยนะ ว่าทั้ง หนึ่ง สอง สาม เนี่ยสี่ตัวเนี้ยมีชนิดเป็นอะไร เป็นชนิดเป็น double double ก็คือจุดทศนิยม bool คือ bool คือจริงหรือเท็จ float นี่เขาจะไม่ค่อยกล่าวถึงกัน int ก็คือตัวเลขจำนวนเต็ม double ก็คือจำนวนจำนวนเต็มแล้วก็มีจุดทศนิยม โอเค การประกาศชื่อตัวแปรทำได้หลายแบบ เช่น นี่ว่านี่ โอเค นอกจากการประกาศชื่อเป็นตัว นอกจากการประกาศชื่อเป็นตัวตัวตัวอย่างนี้ เราสามารถประกาศแบบนี้ได้ว่า var ว่าเป็นตัวอีโมจินะ ก็คือกดที่ Control Command แล้วก็ Space Bar Control Command Control Command แล้วก็ Space Bar อ่าเราจะประกาศชื่อตัวไหนดี เป็นตัวนี้ อ่า เรียบร้อย เท่ากับ boy print อ่า Control Command Space Bar <coughs> print ตัวนี้ออกมา ออกมาแล้วเป็น boy ก็คือตัวแปรเนี่ยเนี่ยมีค่าเป็น boy ไม่มีอะไรมากมาย คือพูดถึงว่าชื่อตัวแปรที่ประกาศชื่อตัวแปร จะเป็นในตัวอย่างนี้ก็ได้ โอเค กลับมาต่อ ตัวแปรที่เปลี่ยนค่าได้ก็คือ var เนี่ย ประกาศตัวแปร var มาเนี่ย เปลี่ยนแปลงค่าได้ เช่น เนี่ยจาก friendly อ่า เมื่อกี้ที่เราดูกัน ตอนนี้กลายเป็น world แล้ว จาก hello ก็จะกลายเป็น world แล้วบรรทัดนี้ อ่า ตอนนี้ อันนี้เปลี่ยนแปลงค่าไม่ได้เนี่ย ก็คือที่เราทำให้ดูกัน command C มา V มา แล้วก็ผมคอปทั้งหมดนี้ แล้วก็ตัว command แล้วก็ slash เฉยๆนะครับ อยู่ตรงตัวฝอฝา โอเค มาปุ๊บ เราประกาศตัวนี้เป็น let แล้วเราเปลี่ยนค่าชื่อตัวแปรมัน ตั้งชื่อตัวแปรมันว่า friendly well แต่เราไปเปลี่ยนชื่อมันตรงนี้ว่าเป็น world ซึ่งเขาบอกว่าไม่ได้นะ วิธีจะต้องเปลี่ยนเป็น var แล้วกัน คุณถึงจะทำได้ เห็นไหม let ก็จะ error ขึ้นมา คุณไปเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อ friend friend well เนี่ย friendly well เนี่ย เป็น world ไม่ได้นะ โอเค ลบไป โอเค กลับมาต่อ ตอนนี้คือการพิมพ์ค่าตัวแปร โอเค การพิมพ์ค่าตัวแปร ก็คือนี่เราพิมพ์ออกมา พิมพ์ออกมา นี่คือพิมพ์ค่าตัวแปรไม่มีอะไร โอเค String interpolation การพิมพ์ค่าตัวแปรออกมาในรูปแบบของ string โอเค ก็คือจะมีเครื่องหมาย กลับมาที่โปรเจกต์เรา ตัวแปร สม เท่ากับ h ให้เป็น hello world พิมพ์ อ่าอันนี้นะอันนี้จะต่างกันตรงที่กดเครื่องหมายแท็บปุ๊บ เราจะบอกว่า ฟันหนู this is เห็นไหมอันนี้คือ string ใช่ไหมเอ๊ะ this is อ่าเราอยู่ใน string สังเกตฟันหนูใช่ไหมโอเค เราใส่ backslash อยู่ตรงตัวคอคน เครื่องหมายวงเล็บ แล้วก็ใส่ชื่อตัวแปรลงไปก็คือ sum เสร็จปุ๊บ auto complete ก็ขึ้นมาให้ เรากดเครื่องหมายแท็บ แล้วก็แท็บแล้วก็แท็บอีกทีก็จะออกมา ก็คือจะพิมพ์ค่า มี this is ขึ้นมาด้วย ปกติจะ คำว่าสมก็คือชื่อ คำว่าสมคือ hello world เฉยๆถูกไหมคำว่าสมเนี่ย เปลี่ยนแปลงค่าได้ด้วย เพราะมันเป็น var ปกติถ้าเราพิมพ์เราก็พิมพ์สมเฉยๆแต่เราจะพิมพ์สมในตัวแปรสมเนี่ยใน string ด้วยใน string อีกทีนี่ก็คือ this is hello world อันนี้ ใช้ใช้เยอะมาก ต่อไป อ่าไม่เป็นไร คือดูให้มีความรู้สึกว่าเราเคย เคยเห็น เคยเคยแล้วเราถึงเวลาพอเราไปเขียนโค้ดกันจริงๆเนี่ย เราจะอ๋อเข้าใจว่า มาทวนความจำกันอีกทีหนึ่งว่ามันอ๋อมันอย่างนี้นี่เอง เรามาลองดูใหม่ let ก็ได้ let sun เท่ากับ nice to meet you โอเคกดเครื่องหมายแท็บออกไป ตอนนี้ตัวแปร sun เนี่ยเปลี่ยนแปลงค่าไม่ได้แล้ว เพราะเป็น let แต่เราไม่ได้บอกว่าสนใจว่ามันจะเปลี่ยนแปลงค่าได้ไหม เราจะพิมพ์ออกมาโดยใช้ เปลี่ยนแปลงค่าโดยใช้ string interpolation โอเค กลับมาที่โปรเจกต์เราพิมพ์ อีกแล้วฟันหนูอีกแล้ว this is backslash วงเล็บ sun แท็บแท็บแท็บโอเคออกมา ก็จะเป็นนี้คือ nice to meet you ก็คือ backslash วงเล็บ แล้วก็ใส่ชื่อตัวแปรอยู่ในวงเล็บ แล้ววงเล็บปิด แล้วก็ฟันหนูครอบที่หลัง โอเค กลับมาดูต่อ โอเค นี่เหมือนกัน the current value the current value of friendly welcome คือ backslash วงเล็บ ใส่ชื่อตัวแปรเข้าไป ชื่อตัวแปรเข้าไป จบ ชื่อตัวแปร โอเค แล้วก็ อันนี้ก็คือที่เราได้กล่าวไปตอนเริ่มต้นก็คือ ทวนใหม่ทีหนึ่ง เราบอกว่า if statement if อะไร if ก็คือ ก็นี่แหละ คืออันนี้ if boy เนี่ย เท่ากับเนี่ย ถ้าเป็นจริง เรามาทำค่าในนี้ แต่ถ้าเป็นเท็จ ก็มาทำค่าในนี้ แต่ตรงนี้มันเป็นจริง มันก็เลยพิมพ์ค่า true ออกมา แต่ถ้าเราต้องการให้มันเป็นเท็จ เราพิมพ์ตัว s เข้าไปใน boy เฉยๆ boy ตัวนี้ ค่าตัวแปรตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น boy กฤตบวรเติม s หลังจากนั้นค่ามันก็จะถูกปริ้นออกมาเป็น เป็น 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 false แหละ ต้องรอแป๊บนึง boy เท่ากับ boy ไหมไม่เท่านะ มันจะต้องเป็น this is false เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เอ่อ อ๋อ if ตัวนี้ค้างอยู่ โอเค โอเค อ่ะ เป็น this is false โอเค จบเรื่อง constant และ variable ไว้แค่นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ตรงสิ่งเหล่านี้ให้เราสำคัญก็คือเราจะไปใช้มันเยอะมาก ก็อยากจะให้ดูไม่ต้องจำ คือดูให้พอผ่านผ่านตาเอาไว้ โอเคครับ มาต่อบทเรียนต่อไปทีหลังอีกทีหนึ่ง